ก่อนล้านแล้วใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยสีเข่าตาฟ้องย่ายกิน สีไปเรื่อยๆหลายเข่าหลายตอนจังน้อยกับเข่าอีเตียจังน้อยกับเข่าเจ้า จังน้อยกับเข่ากอคอ นี่เข่าดอ คนน่ะทีมงานรถสีพอไพ่บูนเพ่งรัดน่ะ <laughs> ไพ่บูนแม่มาลีผู้สีป่อนเข่าเองเลยพ่นน่ะ ทวนทวนเลยพ่นน่ะขาห่างๆ ผู้ใดต้องการรถสี อยู่บ้านดินเซออนเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านพ่อไพ่แม่ลีนี่ล่ะแม่สวีผู้สีนี่ล่ะ ได้หลายถุงเติบอยู่พ่นน่ะ นั่งถอนล้าน เบอร์โทรรถสีเบอร์ใดเท่าแก่ เบอร์โทรหยัง
ศูนย์แปดแปด ห้าหกหกหกศูนย์เก้าเจ็ด
เออ <laughs> นี่แหละค่ะเบอร์โทรรถสี <laughs>